คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้านะคะที่นครราชสีมาค่ะเมื่อสองวันก่อนที่ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเสียชีวิตอยู่ริมทางแล้วก็ลักษณะของศพคือถูกยิงเข้ากลางหน้าผากเลยนะคะจุดที่พบศพมีรถจอดอยู่
ครับ
มีเพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ในรถ
อืม
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาคบหากับผู้เสียชีวิตในลักษณะของชายรักชายคนนี้นะคะที่นั่งอยู่ที่กระบะหลังเขาบอกว่ามาซ้อมยิงปืนเพราะว่าจะมีคนมาซื้อปืนแต่อาจจะเป็นลักษณะของปืนลั่นไม่ก็ฆ่าตัวตายละมั้งเขาไม่รู้เพราะว่าเขานั่งรออยู่ในรถเขาบอกประมาณนี้ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายศิรภพชิดทองหรือไมายนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะจุดที่พบศพก็คือที่ป่าละเมาะริมถนนตัดใหม่ชัยมงคลสูงเนินอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
จุดที่พบศพเนี่ยนะคะมีปืนตกอยู่ด้วยปืนเก้ามมปืนเนี่ยตกอยู่ที่มือด้านซ้ายของผู้เสียชีวิตนะคะ พบศพสามสิบมกราคม ตำรวจสภ.โพกลางนำตัวนายอุดมศักดิ์กว้างพิมายอายุสามสิบหกปีแฟนหนุ่มของผู้ตายไปสอบสวนค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะเขาบอกว่าคือมีคนติดต่อขอซื้อปืนก็เลยเอาปืนมาทดสอบยิงพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายลงจากรถไปทดสอบยิงปืนคนเดียวนายอุดมศักดิ์บอกว่าเขารออยู่ในรถสักพักมีชาวบ้านเดินมาบอกว่านายศิรภพถูกยิงเสียชีวิต แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะตำรวจก็ต้องตรวจคราบเขม่าวดินปืน คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะตัวนายอุดมศักดิ์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายศิรภพแน่นอนน่าจะเป็นลักษณะของการทำปืนลั่นหรือไม่ก็ฆ่าตัวตายแต่ตำรวจบอกก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ยังไม่เชื่อนะคะ
ครับ
ครอบครัวเขาเชื่อว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้นายอุดมศักดิ์เคยทะเลาะกับผู้ตายแล้วตอนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันสองคนน่ะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพอีกรอบหนึ่งอะนะคะ ก็จุดที่พบศพเนี่ยอยู่ห่างจากถนนไปประมาณสักไม่ถึงสองร้อยเมตรประมาณนี้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรวันนี้มีเครื่องเซ่นไหว้ที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาวางไว้นะคะ จุดสังเกตก็คือสภาพพื้นนะคะก็เป็นดินทราย ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บบันทึกรอยเท้า ทางเดินแบบนี้นะคะก็ต้องไปดูรอยเท้า
ครับ
นำหลักฐานทุกอย่างมาประกอบสำนวนคดีอันนี้คือเครื่องเซ่นไหว้ที่ครอบครัวน่าจะไปวางเอาไว้ คือต้องไปดูว่ามีรอยเท้าคนอื่นไหม
อืม
ผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปไปซ้อมยิงปืนคนเดียวเหมือนที่เพื่อนชายคนสนิทบอกจริงหรือเปล่า ทีมข่าวได้คุยกับคนที่พบศพคนแรกค่ะ นายบุญชูสารสิริอายุห้าสิบหกปีเขาก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปวางเบ็ดดักปลาไหลใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุแล้วบังเอิญหันไปเห็นผู้ตาย สภาพศพคือเลือดเต็มพื้นเลยนะคะปืนตกอยู่ที่มือด้านซ้ายหนึ่งกระบอกมีปลอกกระสุนสองปลอกตอนนั้นนายบุญชูบอกว่าผมเห็นศพตกใจมาก แล้วหันไปเห็นอ้าวมีรถกระบะคันนึงจอดอยู่ข้างถนน ก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากรถคันนี้ก็เลยเจอนายอุดมศักดิ์นั่งอยู่ที่เบาะฝั่งคนขับนายบุญชูก็เลยบอกว่าเนี่ยมีคนถูกยิงตาย นายอุดมศักดิ์เปิดประตูลงมาจากรถ ลงมาปุ๊บร้องไห้เลย ร้องไห้เลยนายบุญชูบอกว่าผมยังไม่ได้บอกเลยว่าใครถูกยิงตาย นายบุญชูเลยพานายอุดมศักดิ์ไปดูศพ นายอุดมศักดิ์ร้องไห้ตลอดเลยค่ะจนพูดจาแทบไม่รู้เรื่องก็รอจนตำรวจมา ส่วนเรื่องเวลาว่าพบศพเวลาไหนเนี่ยนะนายบุญชูบอกว่าเอาจริงๆเรื่องเวลาไม่มั่นใจ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ดูเวลาออกมาจากบ้านตอนตีสามก็จะมาดักปลาไหลเนี่ยจนมาถึงจุดที่พบศพไม่รู้จริงๆว่ากี่โมงจริงๆอะนะคะก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าก็สงสัยนายอุดมศักดิ์เหมือนกันเพราะว่ามันมีพิรุธหลักๆแบบนี้ค่ะเป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ครับ
ข้อแรกก็คือตอนที่นายบุญชูคนที่พบศพคนแรกเนี่ย ไปบอกนายอุดมศักดิ์ว่าเนี่ยมีคนตาย
อา
ยังไม่ได้บอกชื่อ
ครับ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าผู้ตายเป็นใคร
อืม
นายอุดมศักดิ์ร้องไห้เลยค่ะ
ร้องเลย
บอกว่าเนี่ยมีคนตายนายอุดมศักดิ์ร้องเลย
อืม
แล้วโทรบอกญาติทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นศพด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้พิรุธแรกนะคะสองคือนายอุดมศักดิ์บอกว่า ออกมาตามหาผู้ตายตั้งแต่ตีสามแต่ในที่เกิดเหตุมีรถของนายอุดมศักดิ์คันเดียว หมายความว่าต้องมาด้วยกันตั้งแต่แรกสิ
อืม
จะบอกว่าออกตามหาได้ยังไงไม่อย่างนั้นตัวผู้ตายเขามายังไงอะเขาเดินมาเหรอเขาไม่มีรถมาเหรอ
แสดงว่าต้องมาด้วยกัน
นี่นะคะสามคือปลอกกระสุนที่เจอค่ะสองปลอก
อืม
ถ้าปืนลั่นหรือฆ่าตัวตายมันก็ควรจะปลอกเดียวสิเพราะว่ากระสุนเข้ากลางหน้าผากเลยนะคะ
ครับ
สี่ก็คือในที่เกิดเหตุนายอุดมศักดิ์อยู่คนเดียวไม่มีใครผ่านมาเลยดังนั้นตอนนี้นายอุดมศักดิ์ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญนะคะ
มีปืนเนี่ยยิงตรงหน้าผาก
ก็คือเห็นเลือดเห็นอะไรอยู่
เห็นเลือดเห็นปืนเห็นอะไรพร้อม
เพราะว่าเรามีไฟฉายส่องกบส่องอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมเห็นแล้วก็เห็นปืนตกอยู่ตรงฝั่งซ้ายเลย
ครับอยู่อยู่ข้างๆกัน
อืม
ผมก็เลย ขึ้นไปเรียกรถสิบล้อแต่เขาไม่จอด
อืม
พอดีผมก็เดินไปเห็นรถปิกอัพอีกคันหนึ่งจอดอยู่
อืม
ผมผมก็ไปคิดว่าเป็นแฟนก็
ครับ
แต่ผมคิดว่าเป็นแฟนผมไม่ไปเรียก
อ่า
กลัวก็สวนมาโป้งปัง
ไม่ได้ถามชื่อหรืออะไรเลยแค่ไปบอกว่ามีคนคุณลุงคุณลุงไปบอกว่าอะไร
ไม่ได้ถามเลยครับ บอกว่านายมีคนตายลงไปดูเป็นเพื่อนลุงหน่อยมา เอาก็ร้องเลยเปิดประตูลงมา
ยังไม่ได้พูดชื่อยังไม่ได้บอกชื่อ
ยังไม่ได้บอกเอ่ยชื่อเลยครับ
อืมคุณลุงก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่สงสัย
ครับผมสงสัยตรงนี้เลย
ว่าเขาน่าจะเป็นคนทำ
ครับ
อืม
นี่ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของผู้ที่พบศพผู้เสียชีวิตเป็นคนแรกนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะบอกว่ายังกังวลใจและคาใจนะคะว่านายอุดมศักดิ์เป็นคนลงมือหรือเปล่าอยากให้ตำรวจรีบสรุปสำนวนคดีให้เร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตเองเขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรได้แล้ว คือทางครอบครัวค่ะบอกว่า นายอุดมศักดิ์เองเนี่ยเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ สิบเอ็ดตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยค่ะน้องชายก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะตามภาพเนี่ยนะคะเคยพานายอุดมศักดิ์มา มางานวันเกิดของพ่อที่บ้าน น้องชายวิดีโอคอลคุยกับแฟนอีกคนหนึ่งที่อยุธยา
ครับ
นายอุดมศักดิ์นั่งอยู่ด้วย
อืม
สักพักน้องชายขอตัวไปส่งนายอุดมศักดิ์แล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมา ปรากฏว่าน้องหายไปนานเลย มารู้อีกทีทั้งคู่ทะเลาะกันนายอุดมศักดิ์ตบหน้าน้องชายเธอฟันหลุดหนึ่งซี่
โอ้โฮ
นี่ พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้ ทางญาติของนายอุดมศักดิ์บอกว่า น้องชายเคยกินยาประชดหวังฆ่าตัวตายใช่ไหมคะที่เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปคุยมาค่ะ
ครับ อา
คือเขาขอยืนยันว่าไม่จริงนะคือน้องชายเขาเนี่ยกินยานอนหลับเพื่อให้นอนหลับจริงๆเพราะเครียดเรื่องนกกระจอกเทศที่ส่งลูกค้าไม่ได้ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า กินยานอนหลับไปสองเม็ด แต่ยังนอนไม่หลับก็เลยดื่มเหล้าเข้าไปอีกกินยาเพิ่มเข้าไปอีก มันก็เลยแน่นหน้าอกพอดื่มน้ำเข้าไปทีนี้โอ้โหยิ่งแน่นหน้าอกเข้าไปใหญ่ก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะน้องชายเธอพยายามจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าแต่เธอยืนยันว่าไม่ใช่หรอกก็แค่อยากนอนหลับจริงๆ
เราก็เอ๊ะทำไมน้องไม่มาแต่ว่าเพิ่งมาทราบจากน้าคือพอน้องกลับไปปุ๊บ มันก็มีแต่ไลน์พิมพ์ไปทำไมยังไม่มาพี่รออยู่นะไลน์ก็อ่านไปเรื่อยๆแต่ว่า น้องอ่านแต่น้องไม่ตอบเราก็เออหรือว่าสงสัยเมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มารู้ทีหลังว่า พอไปส่งน้าน้าเดินเข้าบ้าน อุดมศักดิ์เนี่ยหรือคือผู้ต้องหาเนี่ย มีเรื่องตีคือตบตีน้อง จนน้องชายทะเลาะกันแต่เราไม่รู้อะไรหน้าบ้าน น้องฟันหลุดหน้าบ้านนั่นแหละ ค่ะวันนั้นเสร็จแล้วก็มันก็เดินเข้าไปในบ้านนะก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ มาทำอย่างนี้กับลูกแม่ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ มีความเครียดเอ้ไม่ใช่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยไม่ได้กินยาเกินขนาดแต่ด้วยว่าเขาอะเครียดเครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องที่ คือมันเป็นช่วงโควิด แล้วก็มีนกกระจอกเทศพวกอะไรที่สัตว์ที่เขานำส่งมาเนี่ยมันติดอยู่ที่ด่านตรงกัมพูชามันไม่สามารถเข้ามาได้แล้วกลายเป็นว่าพอมันหลุดออกจากฟาร์มตรงนั้นกลายเป็นเราอ่ะที่ต้องรับผิดชอบเฉพาะอาหารอ่ะก็วันละหมื่น ยังไม่รวมค่าที่ต้องเดินทางเขาอ่ะก็เลยต้องเดินทางไปมาไปมาแล้วช่วงสามวันนี้ไม่ได้นอน
ด้านน้องชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าปกติแล้วพี่ชายเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงนะคะไม่ชอบอะไรที่รุนแรงอะค่ะปืนผาหน้าไม้เนี่ยไม่มีทางที่พี่ชายจะเอามาเล่นพี่ชายเช่าบ้านอยู่กับนายอุดมศักดิ์อยู่กันสองคนในตัวเมืองโคราชครอบครัวก็รู้ดีแต่คำให้การของนายอุดมศักดิ์เนี่ยพิรุธมันเยอะมากเช่น พี่ชายเนี่ยไม่ได้ชอบยิงปืนนะจะไปทดลองยิงปืนทดสอบยิงปืนตามที่นายอุดมศักดิ์กล่าวอ้างเหรออันนี้น้องชายเขาสงสัยนะคะ เพื่อนที่ทำธุรกิจสัตว์เลี้ยงด้วยกันก็โทรศัพท์คุยกับพี่ชายตอน หกโมงยี่สิบสองนาทีมีหลักฐานการโทรแต่นายอุดมศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่
ครับ
ช่วงเวลามันแปลกๆมันไม่สอดคล้องกัน แล้วก็มีประเด็นที่ว่าถ้าคนจะไปทดสอบยิงปืนไปลองยิงปืนก็ต้องหันปากกระบอกปืนไปทางอื่นสิ
อืม
หันไปด้านนอกสิจะหันกระบอกปืนเข้ากลางหน้าผากตัวเองทำไม และที่สำคัญน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า พี่ชายผมถนัดขวา ปืนอยู่ที่มือฝั่งซ้าย ลักษณะมือขวาวางอยู่บนกระเป๋า มันเหมือนกับการจัดฉาก ถ้าคนฆ่าตัวตายจริงๆก็ควรจะยิงขมับตัวเอง ไม่ใช่มายิงกลางหน้าผากแบบนี้คนในครอบครัวเลยไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อคำให้การของนายอุดมศักดิ์อะค่ะทีนี้ก็ต้องถามทางตำรวจแล้วล่ะว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีพรชัยนวลชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าล่าสุดสอบปากคำพยานแวดล้อมไปห้าปากค่ะก็คือพยานในที่เกิดเหตุและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนให้การเป็นประโยชน์มากนะคะ
ครับ
นายอุดมศักดิ์เพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตตำรวจบอกว่าณตอนนี้ณเวลานี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะคนนี้ที่นั่งอยู่ที่หลังกระบะเนี่ยนะคะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเขาไม่ได้ยอมรับสารภาพอะไรนะ
อืม ครับ
เพราะนายอุดมศักดิ์ยืนยันว่า นายศิรภพเนี่ยทำปืนลั่นใส่ตัวเองแน่ๆเพราะนายศิรภพไปทดลองทดสอบยิงปืน แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าตั้งแต่แรกให้การวกวนไงคะนายอุดมศักดิ์ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ยังไม่ปักใจเชื่อดังนั้นสิ่งที่ต้องรอสิ่งสำคัญก็คือ
อืม
คราบเขม่าวดินปืน
ครับ
อันนี้ต้องรอตรวจและต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะอืมสองวันนี้จะรู้ตำรวจบอกค่ะ
มันก็ต้องมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างอ่ะใช่ไหมนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ